ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ต้องเลี้ยงคุณปูด้วยนะทุกคน
เราอยู่ที่ชายหาด
ใช่แล้วเราอยู่ที่ชายหาด อย่างแรกที่ต้องทำในเกมนี้คือ ไปนำคุณปูกลับมาที่บ้านของเรา
นั่นไงมีคุณปูอยู่อย่างเยอะเลย
เบื้องต้นเราจะต้องนำคุณปูสีแดงนี่ไป
กลับไปที่บ้านเหรอ
ถูกต้องเลยพี่ฝนจะต้องนำกลับไปที่บ้านแบบนี้
นี่ไงที่บ้านของเราสามารถพาคุณปูกลับบ้านได้เยอะมากเลย
เขาบอกว่าให้วางคุณปูไว้ที่นี่
เขากำลังจะออกมาแล้ว
เขาออกมาจากไข่แล้ว
นี่ไงออกมาแล้ว
เป็นคุณปูสีแดง
ปูสีแดงจริงด้วย
ใช่แล้ว แล้วเขากำลังเดินไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าเขาเดินไปที่ชายหาด
เหมือนกับว่าเขาจะมาขุดอะไรอยู่ตรงชายหาดอยู่เลยนะเนี่ย
จริงด้วยเขากำลังขุดหาอะไรบางอย่างให้กับเราหรือเปล่า
น่าจะเป็นสมบัติหรือเปล่า
สมบัติอย่างนั้นเหรอ
นี่ต้องเป็นเปลือกหอยแน่นอน
จริงด้วยไม่อยากจะเชื่อคุณปูเขาขุดตามหาสมบัติให้กับเรา
แล้วเราก็สามารถรับเงินได้หลังจากที่คุณปูขุดมาให้ แบบนี้ก็ดีสิพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะมีเพื่อนบอกว่าเขาสามารถมีคุณปูเยอะเหมือนกันนะ
เพื่อนนำคุณปูตัวใหญ่มาให้ดูด้วยนะ
ดีจังเลย
แล้วเขาบอกว่าเราจะต้องมาที่ต้นมะพร้าวทำไมกัน
ต้นมะพร้าวเข้าใจแล้วหาอาหารไง
ต้นมะพร้าวเนี่ยนะหาอาหาร
ใช่มีมะพร้าวหล่นลงมาเราสามารถกินได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ให้เรากิน แต่ว่าให้เพื่อนปูของเราเนี่ยกินมะพร้าว
ปูกินมะพร้าวได้ด้วยเหรอ
ก็น่าจะกินได้นะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นลองนำมะพร้าวให้เขากินดูดีกว่า
ก็อาจจะกินได้ก็ได้นะ
นี่ไง กินแล้วข้างล่างรู้สึกว่าคุณปูเขาจะ level up นะ
เขามีพลังเพิ่มขึ้นในชีวิตจริงนี่คุณปูเขากินมะพร้าวได้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้นะพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้จะต้องนำคุณปูกลับมาที่บ้านเยอะๆนี่ไงทางนี้แล้วเข้า
มีคุณปูแบบแปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ใช่มีปูหายากเต็มไปหมดเลย
ตังค์ไม่พอมี 2,400 นั่นปู 2,500
เดี๋ยวก่อนนะมีปูสีเขียวด้วย
จริงด้วย เมื่อกี้พอพี่เอกทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว เขาให้ไข่ของคุณปูสีเขียวมา
เขากำลังจะออกมาภายใน15 วินาที
เดี๋ยวก่อนนะ มีโอกาส 90% จะได้คุณปูแบบหนึ่งกับโอกาส 10% ได้คุณปูแบบพิเศษ
แบบหายากเหรอ
ใช่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้คุณปูแบบไหน
นี่ไงเขากำลังจะออกมาแล้วนับ1 2 3มาแล้ว
มาแล้ว ได้คุณปูธรรมดา เป็นคุณปูมอส
ปูสีเขียวตัวใหญ่มากเลย
ใช่แล้ว บริเวณด้านหลังของเขามีต้นมอสเกาะอยู่ด้วย
เขากำลังไปที่ชายหาด
เขาขุดอะไรอยู่น่ะ
เขาหาสมบัติ
นี่อะไรอะพี่ฝน
สาหร่าย
จริงด้วยสาหร่ายทะเล
สาหร่ายนี่แสดงว่าจะต้องเป็นอาหารอย่างแน่นอนแหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวนำอาหารนี่ให้เขาเลยก็ได้
เขาจะกินสาหร่ายหรือเปล่า
นี่ไง คุณปูครับ นี่สาหร่าย
ปู
จริงด้วยเขากินสาหร่ายได้พี่ฝน
จริงเหรอเขากินสาหร่ายจริงๆเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้าเราให้คุณปู ทุกตัวของพวกเราเนี่ยกินอาหารเขาจะต้องเก่งขึ้นแน่นอน
ใช่เขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นเดี๋ยวก่อน นี่เขาขนมะพร้าวมา น้ำหนักของมะพร้าวเยอะกว่าเขาอีกนะ
จริงด้วย น้ำหนักของมะพร้าวน่าจะหนักเป็น 3-5 เท่าของคุณปูเลย
แสดงว่าเขามีพละกำลังอย่างเยอะจะต้องให้เขากินอาหารเยอะๆ
นี่ไงตอนนี้เขา level up แล้วได้ตังค์เยอะขึ้นด้วยนะ
ดีใจด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนั่นเปลือกหอยนี่นะ
จริงด้วยได้ตังค์เยอะเลย
แบบนี้นี่เองเราจะต้องพาคุณปูเนี่ยกลับมาที่บ้านเยอะๆ
เดี๋ยวก่อน มีปูสายพันธุ์ใหม่ สีแปลกๆมีสีทองด้วย
นี่ไงปูทะเลทรายแล้วก็เมื่อกี้พี่เอกหยิบคุณปูที่เป็นสีแดงแต่ว่าเรืองแสงสีทองนี่ได้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงดูท่าทางแล้วเขาน่าจะตัวใหญ่มากเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะนำคุณปูเนี่ย มาไว้ที่บ้าน
วางปูไว้ที่บ้านเลย
ใช่แล้วนี่ไงวางไปแล้ว
เขากำลังจะออกมาอีกประมาณกี่วินาทีนะ
ประมาณ30วินาทีเดี๋ยวก็ออกมาแล้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นวางทั้งหมดเลย
วางหมดเลยนี่ไงคนแรกออกมาแล้ว
มาแล้วนี่ไงเป็นปูสีแดง
เป็นปูสีแดงเหมือนปูตัวแรกแต่ว่ารู้สึกจะตัวใหญ่กว่านิดนึง
นี่คือปูทะเลทราย
เดี๋ยวก่อน ด้านหลังเขามีปราสาททรายด้วยนะ
หรือว่าจะเป็นปูที่เป็นทรายหรือเปล่า
ใช่เป็นปูทรายที่อยู่ตรงชายหาดนะ
ปูเสฉวนเหรอ
ไม่ใช่ปูเสฉวนปูเลยปู
เดี๋ยวก่อนนี่ดูท่าทางแล้ว ตัวเขาใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะ
เหมือนกับว่าจะได้รับอัตราการคูณค่าเงินได้เยอะขึ้นด้วยนะ
เขาตามหาสมบัติมาให้กับเราอย่างเยอะเลย
ใช่แล้วนี่ไง ส่วนใหญ่นี่จะได้เป็นสาหร่ายมานะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนกลับไปที่บ้านบ้างดีกว่า
ได้เลยพี่ฝนกลับไปจัดการคุณปูที่บ้านก่อนให้คุณปูมีเยอะๆนะ
ได้เลยได้เลยจะพาคุณปูมาเยอะๆเลย
ตอนนี้คุณปูหาดทรายนี่อัพเลเวลขึ้นไปเยอะแล้วนะ
จริงเหรอ
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือไข่มุกนี่นะ
ไข่มุกเรืองแสงด้วยเหรอ
ใช่ ได้ตังค์อย่างเยอะ
เยอะมากจริงพี่ฝนเป็นพันเลยอะ ถ้างั้นเราก็อัปเกรดคุณปูกันก่อนดีกว่า
เราจะต้องมีอาหารให้เขากินเยอะๆหน่อย
นี่ตอนนี้มีเปลือกหอยมาเยอะแยะมากมายราคาสูงด้วยนะ
ใช่ราคาอย่างสูงเขาตามหาสมบัติให้กับเรา
พี่เอกได้เขาเรียกว่าที่ขุด pickaxe มาพี่ฝน
ที่ขุดอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้กำลังขุดก้อนหินอยู่แต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะ
อาจจะมีแร่หายากก็ได้นี่นา
เหรอแล้วนำแร่ไปทำอะไรได้หรือว่าเอาไปสร้างบ้าน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีตังอยู่ 5,000 เก็บตังค์เพิ่มดีกว่า
ตอนนี้ที่บ้านของพี่ฝนมีปูอยู่อย่างเยอะเลย
เดี๋ยวเพกจะวิ่งไปดูนะนี่เก็บของได้เพียบเลย
ใช่เขาขุดหาสมบัติให้ได้อย่างเยอะ
เนี่ยคุณปูที่อยู่ชายหาดนี่พี่เอกเพิ่มมาเป็น2คนแล้วนะ และที่สำคัญตอนนี้พี่เอกจะเดินไปดูพี่ฝนละ เขาเก็บอะไรมาเนี่ย
ตอนนี้ที่บ้านนะมีปูอยู่อย่างเยอะมากมายหลายแบบมีหลายสีด้วย
อย่างนั้นเหรองั้นเดี๋ยวพี่เอกแวะไปดูแต่ก่อนอื่นนี่นำอาหารให้กับคุณปูก่อน
จริงด้วยเราจะต้องมีอาหารให้กับเขา
นี่ไงเขามาพอดีเลย ให้อาหารไปแล้วแต่รู้สึกว่าอาหารจะไม่เพียงพอแล้วพี่ฝน
ไม่เพียงพอเราจะต้องหาอาหารมาเพิ่ม
จริงด้วยเราสามารถทุบมะพร้าวได้นี่นา หมดแล้ว นี่ปูบ้านพี่ฝนเหรอเนี่ย
ใช่ปูบ้านพี่ฝนตัวใหญ่มากเลย
ทำไมปูสีแดงใส่หมวกด้วย
เขาเป็นปูแบบพิเศษ
แบบนี้นี่เองพี่ฝนได้ปูแบบพิเศษมา
ใช่แล้วก็นี่คุณปูที่เขาเป็นคริสตัล
นี่ก้อนหินไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่เขาสามารถขุดหาคริสตัลให้กับพี่ฝนได้นะ
จริงด้วย ด้านหลังของเขานี่มีเขียนเป็นรูปอัญมณีอยู่นี่นะว่าแต่ว่า
นี่ไงเขาเดินมาที่ชายหาด
จะขุดอัญมณีขึ้นมาได้จริงๆนะเหรอ
นี่ไงโอ้โห
โอ้โห ได้เยอะด้วย
ใช่คราวนี้พี่ฝนได้ตังค์อย่างเยอะแน่นอน
แบบนี้พี่เอกจะต้องไปพาคุณปูแบบนี้เข้าไปไว้เยอะๆแล้วล่ะพี่ฝน
พากลับมาที่บ้านเยอะๆหน่อย
ใช่ๆแต่ว่าต้องไปรอก่อนนะสิ
ตังค์ยังไม่พอ
ตังมีแล้วแต่ว่าเขาไม่ค่อยมานี่ไงของพี่เอกก็มี1คนเหมือนกัน
หนึ่งตัวเหรอ
ใช่มี1ตัวนี่ไง อันนี้จะเป็นโทพาสอ่ะเป็นอัญมณีที่เขาเรียกว่าอัมพันธ์
อัมพันเหรอ
ใช่สีเหลืองพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราจะต้องพาปูกลับมาที่บ้านเยอะๆหน่อย
ใช่แล้วพี่เอกเห็นมีปู30,000กว่าอยู่นะ เขาเป็นรูปอัญมณีนี่ไง
ปูคริสตัลไง
ได้มาแล้ว นี่ไงคิตตันแครบ
ปูคริสตัลอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาจะต้องตามหาอัญมณีให้ได้เยอะแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นตามไปดูเลยเร็วเข้า
นี่ไงกำลังตามดูเขาอยู่
นี่ไงข้างหลังของเขามีคริสตัลอยู่อย่างเยอะเลยนะ
เขาขุดลงไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จะได้อะไรกันนะ
ตื่นเต้นจะมาเลยนี่ไงเขาขุดหาไดมอนด์
2ชิ้นเลยพี่ฝน
แบบนี้สบายเลย
แบบนี้รวยแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะดูสิ
เขาจะต้องพากลับไปที่บ้านก่อน
ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ครั้งละ1,000เลยเหรอ
ได้มาอย่างเยอะเลย
จริงด้วย ของคุณปูตัวอื่นนะจะอยู่ที่ประมาณ300ถึง400แต่นี่1,000เลย
ที่บ้านของพี่ฝนนะเขาขุดหาคริสตัลได้มาครั้งละ 2,000 เนี่ย
แบบนี้พี่เอกจะต้อง นำมะพร้าวให้เขากินแล้วล่ะ
ใช่มะพร้าวนี่เขาชอบมากเลย
นี่เลเวล3มะพร้าวมีเท่าไหร่อ๋อกด max ได้เลยนี่นะใส่หมดเลยแล้วกัน นี่ เลเวล3ขึ้นเลเวล4ได้ไหมเนี่ย ได้แล้วเลเวล4เดี๋ยวก่อนมีคริสตัลขึ้นมา2ชิ้นเลยพี่ฝน
แบบนี้เขาจะหาให้กับเราได้อย่างเยอะ
ก็น่าจะได้มาเป็น2เท่าเลยล่ะนะ นั่นไงเขาขนมาทีละ2ชิ้นจริงด้วย
ดีใจด้วยนะ
ดีจังเลยแป๊บเดียวพี่เอกมีตังค์เป็นหมื่นแล้ว ดูสิ เก็บตังค์ได้สบายๆ
ใช่เก็บตังค์ได้สบายสบาย
แบบนี้จะต้องหาคุณปูที่เป็นแบบคริสตัลมาเยอะๆแล้วล่ะ ทางนี้ก็ยังได้เงินอยู่นะพี่ฝน นี่ มีครบแล้ว นั่นเขาแบกอะไรกันมานะ
ใครกันอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง ไม่เคยเห็นอัญมณีแบบนี้มาก่อนเลย
เป็นคริสตัลใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่คืออะไรกันเนี่ยสีม่วง ตอนนี้ได้เงินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมีตังค์ต้อง 30,000 แล้วนะ
มีตังค์30,000แล้วเหรอ
ใช่แล้วเขาขนอัญมณีเข้ามาแบบขนมาตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องเลยพี่ฝน
ที่บ้านของพี่ฝนก็เหมือนกันนะ
แบบนี้จะต้องได้คุณปูแบบใหม่แน่นอนนี่ไง คุณปูแมกมางั้นเหรอ
ปูแมกมาหมายความว่าไงอ่ะปูลาวาเหรอ
ก็น่าจะใช่นะเขาเขียนว่าแมกมาเอกอะ เดี๋ยวก่อนพี่เอกจะต้องนำแมกมาเอกมาวางตรงนี้พี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยนะพี่ฝนกลับไปที่บ้านเก็บตังค์ก่อนนะ
ได้เลยนี่แมกมาเอก อีก39วินาที
เขากำลังจะออกมา
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็พวกเราต้องรวยแน่ๆเลยพี่ฝน
ใช่เพราะว่าปูเขาสามารถเก็บอัญมณีแล้วก็เก็บสมบัติได้อย่างเยอะ
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย